สวัสดีจ้า ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องฮังหนู Channel มื้อนี้สิพามาลาบข้าวปุ้นเด้อจ้า นี่ล่ะวัตถุดิบเฮาก็มีนี่ล่ะ เนี่ย ส่วนประกอบเฮาก็มี นี่ ข้าวปุ้น หมูสับ หมูยอ ข้าวคั่ว พริกป่น หอมแดง แล้วก็ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง แล้วก็มะนาว หั่นหอมก่อน จะลาบขนมจีนแซ่บๆ อุ้ย อันอิหยังก็ ผงชูรสกับน้ำปลาเด้อ <laughs> บ่ได้เอามาตั้ง <laughs> มันเป็นหยังดอก อันนั้นมันตายตัว ต้นหอม โอ้ ผักชีกับผักชีฝรั่ง หั่นพร้อมกันเลย ใส่ผักเป็นสวน <laughs> ผักมาเป็นสวนค่ะ จะได้หอมๆ ต้นหอม กินตามใจชอบ ชอบแบบไหนก็หั่นไปเลย ไปลวกหมูยอบัดนี้กับหมูสับ ลวกแป๊บเดียวก็พอ น้ำมันเดือด ลวกแป๊บเดียวก็พอ หมูต่อบัดนี้ ก้อนบัด สุกก่อน พอสุกๆ ไป พริกป่นช้อนหนึ่ง พอไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ขนมจีนมันเยอะ 5 ช้อน ละลาย ผงชูรส ใส่หลายก็แซ่บหลายล่ะ น้ำมะนาว มะนาวลูกหนึ่ง มะนาวลูกหนึ่งนะจ๊ะ คนให้ผงชูรสละลายกัน ใส่ขนมจีนลงไป โอ้โห อย่างเยอะ ก็หมูสับ พูนถ้วยละค่ะ ก็หมูยอ หมูยู ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน รู้สึกว่าถ้วยมันจะน้อยไปแล้วเด้อ เปลี่ยนถ้วยใหม่ มันหลาย <laughs> มันล้นถ้วย เฮาก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อจ้า นี่ก็ใส่ผักลงไปเลย ผักหอม หอมผักชีฝรั่ง ต้นหอม โคตรยำ พูนถ้วยอะ เกิน เยอะเกิน จั่งซี้ล่ะ มันจั่งแซ่บ โอ้ย นี่ลืมข้าวคั่วตั๊ว ใส่ข้าวคั่วบาดนี้ ข้าวคั่วช้อนหนึ่ง นี่ตั๊วมันจั่งสิเป็นลาบ หอม <laughs> โอ้ย พุ้นล่ะ ขอโทษขออภัยในความล้นเด้อจ้ะ <laughs> เยอะเกิน ภาชนะเฮาก็น้อยโพดเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็แซ่บคือเก่า เอาชิม ชิมเบิ่งบัดนี้ สุดยอดแท้แน่นอน แซ่บ เทื่อเดียวจบ จัดจานเลย จัดจาน โอ้ย กินเบิดเฮือน เสร็จแล้วจ้า ลาบขนมจีน แซ่บแซ่บ ใส่หมูสับ ใส่หมูยอ อย่างแซ่บเลย หอมข้าวคั่ว ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องฮังหนู Channel เลยเด้อจ้า ไปกินแล้ว หิว แซ่บหลาย